นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณครับสวบางคนก็จะมีหน้าที่มาออกทีวีแล้วก็บอกว่าผมไม่จำเป็นต้องฟังเสียงประชาชน14ล้านเสียงเป็นเสียงข้างน้อยทำไมประชาชนทั้งหลายมึงไม่คิดว่า27ล้านเขาไม่ได้เลือกพิธา นะ แล้วก็วันๆสวเขามีหน้าที่คือเป็นกลางทางการเมืองทำหน้าที่ นะคอยเป็นลูกน้องโจรไปแจ้งความกกต.บ้างตรวจสอบพิธาบ้าง อันนี้ก็เรียกว่าโจรสายสวบางคน บางคนก็ ทำไม ทำตัวเป็นนักเลงปล่อยข่าวไปออกรายการนั้นรายการนี้บอกว่าถึงอย่างไรสวก็ ไม่เลือกพิธาเพราะกูไม่ชอบ บางคนก็มีหน้าที่ปล่อยข่าวว่าเฮ้ยพิธาจะล้มเจ้าล้มสถาบัน แบ่งแยกดินแดน ถูหุ้นสื่อยุบพรรคก็แบ่งหน้าที่กันบางคนก็รับจ้างไปร้องเรียนตาม กกต.นะเอามือรถไปคันหนึ่ง เอาเงินไป30ล้าน20ล้านอะไรก็ว่าไป บางคนก็รับเที่ยวละ 3,000 5,000 พอโดนส้นตีนโดนตบปากก็ยังไม่หยุด นะครับก็แบ่งกันเขาเรียกอะไรแบ่งกันปล้น นะเพราะการปล้นเงินปล้นอะไรต่างเนี่ยโดยทั่วไปก็ใช้คนไม่เยอะแต่ถ้าเกิดปล้นชาติ ปล้นประชาธิปไตยเนี่ยต้องใช้คนเยอะ ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญหลายอย่างบางคนต้องเป็นครูบาอาจารย์ ต้องบางคนก็ เป็นครูบาอาจารย์ก็ยอมเสียหมา อายุ 70-80 แล้ว ก็ยอมเสียหมาทำตัวเป็นศรีธนญชัยนะครับมีใครโทรมาไหม ฮัลโหลจัดรายการอยู่ครับ นะครับนะครับ ก็ ทำตัวเสียหมาแก 70-80 เป็นครูบาอาจารย์สอนกฎหมายก็ทำตัวเป็นศรีธนญชัยทำตัวเป็นโจรนะตีความเข้าข้างพวกคณะรัฐประหาร คือการปล้นชาติทั้งนี้ปล้นประชาธิปไตยนะการปล้นชาติปล้นประชาธิปไตยมีการแบ่งหน้าที่กันทำนะครับนะมีทั้งนักวิชาการศรีธนญชัยนะครับนะครับแล้วก็มีหลายๆฝ่ายร่วมกันนะบางคนก็เป็นสื่อมวลชนก็คอยนำเสนอข่าวด้านเดียว เรียกว่าเสนอข่าวปลอมข่าวเท็จใส่ร้ายทิ่มแทงให้บ้านเมืองเกิดความแตกแยก นะครับนะครับอันนี้ก็คือ เล่าให้ฟังเพลินๆนะครับโจรเต็มบ้านเต็มเมือง ไปทางไหนแม่งเจอแต่โจร นะคอยปล่อยข่าวปลอมข่าวเท็จตัดต่อภาพบางคนก็คอยตรวจจับว่านักวอลเลย์คนไหน ชู3 นิ้วว่าถ้าชูปุ๊บก็ไปไงอ๋อชังชาติล้มเจ้า นะไม่ได้ดูตาม้าตาเรือหาอะไรเลยอยู่ดีไปด่านักวอลเลย์ชู3 นิ้วบอกว่าอะไรคนพวกนี้ไม่สมควรเป็นทีมชาติ นะมาชู3 นิ้วได้ยังไงอ่ะพวกนี้คือพวกล้มล้างสถาบันเขาชูนิ้ว มึงก็ไปไงไม่ได้ดูตาม้าตาเรือหาอะไรเลยไม่รู้ว่าเล่นวอลเลย์เป็นหรือเปล่าเขากำลังจะส่งซิก นะครับเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลแม่งก็ไปด่าเขา นะไม่ให้เขาชู3 นิ้ว นะ ประชาชนก็ถามว่ามึงจะเป็นพ่อหรือเปล่าไปสั่งว่าห้ามชู เขาเป็นเล่นเขาเป็นทีมชาติเขาทำงานเพื่อชาติแต่คนที่ไปด่านักวอลเลย์บอลเนี่ย ทำอะไรเพื่อชาติบ้างหรือเปล่า จนหลายคนก็ออกมาแนะบอกฟ้องกลับมาเลย ฟ้องกลับมาเลยนะครับแต่ว่าพ่อแม่เขาไม่ฟ้องก็เห็นว่าดูแล้วมันอายุมากแล้วนะครับคือหมกมุ่นกับการโหนเจ้ามาก พี่น้องประชาชนในประเทศไทยทุกคนเคารพในสถาบันผมก็เคารพในสถาบัน ก็เรียนจบมาก็รับปริญญาตรีจากสถาบัน ประกาศนียบัตรเนติบัณฑิตก็รับจากในหลวงรัชกาลที่10นะครับ ผมก็เคารพในสถาบันไม่มีใครเขาจะดึงเจ้าดึงอะไรมาเล่นหรอกมีแต่พวกเนี้ยหวนเจ้า จะไม่เลือกพิธาเป็นนายกเนี่ยไอ้สวสายที่เขาเรียกอะไรสายอนุรักษ์นิยมเผด็จการ บอกว่าอะไรถึงอย่างไรผมก็ไม่เลือกพิธาเพราะ มีนโยบายแก้มาตรา 112 การแก้มาตรา 112 คือการล้มเจ้าดูฟังมันพูด กฎหมายทุกมาตราสามารถที่จะยื่นคำร้องหรือยื่นญัตติ นะเข้าไปตอบถึงประธานสภาเพื่อขอแก้ไขได้หมด ส่วนการจะแก้ไขกฎหมายหรือไม่เป็นอำนาจหน้าที่ของ นะสองสภามันไม่ได้หมายถึงว่าก้าวไกลยื่นเข้าไปเนี่ยขอแก้112แล้วจะแก้ได้ นะครับมันต้องได้เสียงส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ไปบิดเบือนว่าสวจะไม่เลือกพิธาเป็นนายกเพราะแก้มาตรา112มึงไปโหนเจ้า ไปโหนสถาบันทั้งที่เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสถาบันเลยเขาแก้กฎหมายไม่ต้องการให้ นักการเมืองเอากฎหมายมาตรา112ไปกลั่นแกล้งคนที่มีความเห็นต่างทางการเมือง นะแค่นั้นเอง ก็ต้องไปถกเถียงกันในสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาว่าจะแก้ได้ไม่ได้มันไม่ได้แก้ง่ายๆ อันนี้ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบ นะครับขอบพระคุณมากที่แชร์นะครับ นะครับขอบพระคุณนะคดีลุงพลเงียบสนิทไม่เงียบนะครับคดีลุงพลอยู่ในศาลจังหวัดมุกดาหารเพราะนั้นก็วิพากษ์วิจารณ์อะไรได้ไม่มาก ก็รอศาลตัดสินว่าจะติดคุกหรือไม่หรือยกฟ้อง นะครับลุงพลป้าแตนนะครับ ถ้าไม่ได้ฆ่าเด็กไม่ต้องเครียด ถ้าไม่ได้ทำผิดไม่ต้องกลัวอะไรพุทธทาสภิกขุกล่าวไว้ว่า ถ้าวันนี้คุณทำถูกต้องพรุ่งนี้คุณไม่ต้องกลัวอะไร ลุงพลป้าแตนถ้าไม่ได้ฆ่าเด็กไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่ไม่ต้องไปกลัวอะไรต่างๆนะครับ ไม่ต้องกลัวครับนะถ้าคุณไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่คุณจะไปกลัวอะไร นะครับเหมือนแอมไซยาไนด์นะแอมไซยาไนด์ทนายปากแดง รองออฟอดีตผัวแอมไซยาไนด์3คนนี้ถ้าคุณไม่ได้ทำผิด ไม่ได้ฆ่าคนตายไม่ได้วางยาพิษไม่ได้ทำลายหลักฐานแอมทนายปากแดงรองออฟไม่ต้องกลัวอะไรครับ นะคุณไม่ต้องไปหวาดผวา ไม่ต้องไปกลัวบิ๊กโจ๊กแถลงข่าวไม่ต้องไปกลัวคำพูดของบิ๊กโจ๊กไม่ต้องกลัวการแจ้งข้อกล่าวหาในเมื่อ ในเมื่อคุณไม่ได้ฆ่า ไม่ได้วางยาพิษน้องก้อยและ ผู้เสียหายรายอื่นอีกรวมกัน14ศพคุณไม่ต้องกลัวอะไรครับ ลูกความหลายรายมาปรึกษาคดีกับผมผมบอกว่า ผมกลัวมากเลยครับมึงจะกลัวทำไมแต่ในเมื่อมึงไม่ได้ไปทำผิด ยกเว้นมึงทำผิดมึงจะผวาไปหมดอะลูกความผมบางรายโดนฟ้องคดีฉ้อโกงประชาชนมูลค่า100 กว่าล้าน ผมบอกว่าผมเครียดมากมึงจะเครียดทำไมในเมื่อมึงไม่ได้โกงถ้ามึงไม่ได้โกงเนี่ยใครเขาจะเอามึงไปเข้าคุกได้ล่ะ นะพอมึงไม่ได้โกงเนี่ยมึงไม่ได้ไปหลอกลวงประชาชนมึงจะไปกลัวอะไรมึงจะไปเครียดทำไมยกเว้นแต่ว่ามึงเนี่ยโกง นะครับเข้าใจนะถ้าเราไม่ทำผิดเลยไม่ต้องกลัวครับอย่างพรุ่งนี้ผมก็มีไปขึ้นศาลที่ศาลแขวงดุสิต ผมเป็นทนายความให้กับนักธุรกิจชาวจีน นะครับนะสัญชาติกัมพูชาเขาฟ้องผู้หญิงคนหนึ่งเคยเป็นเมียปรากฏให้ถือกรรมสิทธิ์แทนในอาคารชุดมูลค่า10 กว่าล้าน นะครับก็ปรากฏ นะไปแจ้งว่าเอกสารห้องชุดหายแล้วก็ ทั้งที่โอนให้กับนักธุรกิจคนนี้แล้วนะไปแจ้งหายแล้วก็ใส่ชื่อตัวเอง เขาให้ถือกรรมสิทธิ์ตอนหลังก็มาโอนลอยให้ไว้กับนักธุรกิจชาวจีนหลังจากนั้นไปแจ้งหายเสร็จแล้วก็ไปจดจำนองกับธนาคารได้เงินไปเป็น10 กว่าล้านเนี่ยพรุ่งนี้ขึ้นศาลแล้วครับ นะครับนะเนี่ยไว้ใจใครไม่ได้นะครับแม้กระทั่งเมียยังไว้ใจไม่ได้ เผลอปุ๊บแม่งโกงเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไว้ใจอะไรใครไม่ได้คนในครอบครัวบางทีก็ไว้ใจไม่ได้นี่ก็เขาก็เป็นเมียเก่า พรุ่งนี้ก็ฟ้องดำเนินคดีไปข้อหาแจ้งความเท็จแจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความเท็จ ใช้เอกสารที่เกิดจากการแจ้งข้อความเท็จ ก็ไปฟ้องที่ศาลแขวงดุสิตช่วงเช้าตอนช่วงบ่ายผมไปศาลอาญาใครอยากเจอทนายเดชาก็ไปเจอที่ศาลอาญาผมเป็นทนายความให้ผู้ประกาศข่าวชื่อดังโดนฟ้องหมิ่นประมาท นะผู้ประกาศข่าวชื่อดังเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวนี่ก็เป็นคดีนะต้องมีทนายนะผมเป็นทนายผู้ประกาศข่าวคนดังเลยเอ่ยชื่อร้องเลยพรุ่งนี้ไปว่าความเป็นทนายความจำเลยผู้ประกาศข่าวโดนฟ้อง ที่ศาลอาญารัชดา นะครับที่ศาลอาญารัชดานะครับ แต่ผมคงไม่ต้องไปยืนโม้ขี้คุยเหมือนทนายความบางคน ผมจบปริญญาตรีปีนี้ผมจบปริญญาโทปีนี้ผมจบ เนติบัณฑิตปีนี้ผมตั้งมูลนิธิอย่างนี้ผมช่วยพระช่วยเจ้าไปแล้วทั้งหมดกี่รายผมเป็นทนายให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเยอะผมได้รับโล่มาได้รับรางวัลดีเด่นพ่อดีเด่นแล้วก็ผัวดีเด่นได้รับรางวัลผัวดีเด่นผัวแห่งชาติผมได้รับรางวัลในวันเด็กนะครับแล้วก็ผมได้รับ โล่อะไรต่างๆไปยืนโม้ขี้คุยอยู่หน้าศาลอาญา หลังจากนั้นเวลาจะฟ้องใครก็แจ้งหมายข่าวแล้วก็ไปยืนแล้วก็ไปว่าความสืบพยานอยู่หน้าศาล ปกติการสืบพยานเนี่ยก็ต้องไปสืบกันในบัลลังก์แต่ไอ้ทนายความบางคนไปยืนสืบพยานว่าความตัดสินคดีอยู่หน้าศาลอาญานะครับ นะเป็นประจำนะครับไปยื่นฟ้องแล้วก็ไปยืนว่าความอยู่หน้าศาลอาญา นะบางคนก็เรียกว่าหิวแสงบางคนก็เรียกว่าอยากดังบางคนก็เรียกว่าอวดสรรพคุณว่ากูแน่กูเก่งไปยืนอยู่หน้าศาลแล้วก็ว่าความแม่งคนเดียว พูดอยู่คนเดียวตัดสินชาวบ้านเขาอยู่คนเดียวนะ ในขณะคนอื่นเขาไม่มีโอกาสในการที่จะไปถามค้านอะไรก็ไปยืนเนี่ยยืนว่าความอยู่หน้าศาลตัดสินเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นใครได้รับความเสียหายปรึกษาทนายก็สามารถฟ้องได้เพราะเวลามึงว่าความมึงต้องไปว่าความในบัลลังก์ ไม่ใช่มึงไปยืนว่าความอยู่หน้าศาลอาญาเนี่ย แล้วว่าความอยู่คนเดียวเนี่ย นะครับไปตัดสินว่าคนนั้นคนนี้ผิดโดยที่ไม่ให้โอกาสทนายจำเลยเขาถามค้านมึงไปพูดอยู่คนเดียวเอาเอกสารมานำสืบอยู่หน้าศาล นะแล้วก็อวดอ้างสรรพคุณยกตนข่มท่านอยู่เนี่ยคนพวกนี้ก็พี่น้องประชาชนก็ดูแล้วกัน นะนะว่ากันไป จ้า ช่วยแชร์ให้อาจารย์แล้ว คดีคุณแพรรี่ถึงไหนนะครับผมเป็นทนายให้กับคุณแพรรี่ นะครับสู้อยู่กับไอ้ทนายบางคนที่ชอบขี้โม้ยืนหน้าศาล ยกตนข่มท่านเก่งกว่าคนอื่น รู้ไปทุกเรื่องนะครับ ก็นะครับเนี่ยผมก็เป็นทนายแพรรี่จะขึ้นศาลวันที่24น่าจะเดือนนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะวันที่21ก็ผมก็เป็นทนายให้คุณระพี สู้กับแอมไซยาไนด์ที่ศาลอาญาเหมือนกัน นะครับนะ21น่าจะคดีแอมไซยาไนด์ผมเป็นทนายคุณระพีแอมไซยาไนด์เป็นโจทก์24น่าจะเป็นกรณีแพรรี่โดนทนายความคนหนึ่ง ที่ค่อนข้างขี้โม้ขี้คุยยกตนข่มกันเป็นคนเก่งครูบาอาจารย์มีโล่มีอะไรต่าง ยังไงวันขึ้นศาลก็ฝากทนายท่านนี้อย่าลืมเอาโล่ไปด้วยนะครับ อะไรมันจะขี้โม้ขนาดนั้นก็ไม่รู้นะครับ นี่ใครครับนะครับว่ากันไปครับสวัสดีอาจารย์ นะครับว่ากันไปนะครับ พรรคก้าวไกลฟ้อง